มัดหมี่ มัดหมี่จกไหมคำ มัดหมี่สวยๆ ลายสวยลายงาม มัดหมี่สวยๆ เอวใส่ได้ถึงสี่สิบยาวสามสิบห้า สะโพก free size กระดุมสามเม็ดตะขอสองคู่ ผ้าสวยผ้างาม ผ้าทอมือทอแน่นทอหนาทอละเอียด ลายสวยลายชฎา พาราสามห้าศูนย์
ช้าไปหน่อย
อุ้ยสวยมากๆราคาน่ารักน่ารัก
ลืมคำว่าถอยเลยหรือคนด
สวัสดีคุณโสภา สวัสดีค่ะคุณเบน
ี
<laughs> อ่านไม่ทันวิมล
นับจากวันให้สัญญา
สวยมากมาก
ล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล
พาราสามห้าศูนย์อุ้ยสวยมากเลย ตัดเย็บให้เรียบร้อยจก้ไหมคำ
ว
ยาวสามสิบห้า
พี
ยาวสามสิบ่ห้าเอวแต่ใส่ได้สี่สิบ
อุตส่า ห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถ
มีโทนสีน้ำตาลลายน้ำไหลนะได้หน่อย โทนสีน้ำตาลลายน้ำไหลเมื่อกี้
ว